ขึ้นเดือนใหม่แล้วนะคะ มาเช็คดวงความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่ค่ะ ว่าความรักในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะเป็นเช่นไร ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หมอไอซ์ icediry นะคะ เป็นหมอดูค่ะ และคลิปนี้นะคะ จะเป็นการทำนายดวงให้กับคนทั้ง เจ็ด วันนะคะ ที่ดูได้ทั้งคนโสดและก็คนมีคู่นะคะ ว่าดวงความรักของเราในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะออกมาเป็นเช่นไรนะคะ คนโสดเนี่ยจะมีใครเข้ามาจีบ หรือจะได้ลงเอยมีคู่กับใครกับเขาสักทีไหมเดือนต่อไปเนี่ยจะได้ดูดวงเฉพาะคนมีคู่อย่างเดียวหรือเปล่า ส่วนคนมีคู่นะคะ ความรักเนี่ยจะมีปัญหาอะไรที่มันเป็นข่าวดีเกิดขึ้นเข้ามานะคะ คลิปดวงนี้นะคะ พี่หมอไอซ์จะบอกหมดแบบไม่มีกั๊กนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าดวงความรักของเราจะเป็นเช่นไรนะคะ เข้าไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปฟังคำทำนายนะคะ ฝากกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่หมอไอซ์ก่อนด้วยนะคะ ให้กดทุกอย่างแล้วขอให้ความรักออกมาดีราบรื่น มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาจ้า มาเริ่มกันที่ดวงคนโสดที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ มีเกณฑ์ที่ในช่วงเดือนนี้นะจะได้เจอคนเข้ามาจีบ เออ จะได้เจอคนเข้ามาชอบนะคะทำให้เรารู้สึกแบบว่าเดือนเนี้ยเราจะไม่โสดอีกแล้วนะ เอาเป็นว่าเตรียมแจกบัตรคิวได้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีหลายคนเนี่ยเข้ามาชอบเราเข้ามาจีบเราจะฮอตมากเป็นพิเศษ แต่ต้องบอกว่าหนึ่งในคนที่มาชอบเราเนี่ยจะได้เจอคนที่ศีลเสมอกัน ก็คือจะได้เจอคนที่แบบอะไรหลายอย่างเราชอบเหมือนกันไลฟ์สไตล์หรืออะไรต่างๆมันมันรู้สึกลงตัว มันไม่เคยเจอใครที่มันคลิกกันขนาดนี้นะคะ คือต้องบอกว่าใช้เวลาแบบใจเย็นหน่อยนะคะ แต่ช้าๆเนี่ยได้ชัวร์อยู่แล้วนะคะ เพราะดวงคนโสดที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยก็จะวนเวียนอะไรมาอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่นะถ้าจะเข้ามาในช่วงเดือนนี้จะเป็นแบบเพื่อนของเพื่อนจะเป็น feel นี้มากกว่า แต่มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่เคยเจอคนแบบเนี้ยมานานแล้วอะแล้วได้เจอคนที่มันตรงท้ายถูกใจคุยกันถูกคอแบบไม่มี dead air เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ตามมาด้วยคนมีคู่ที่เกิดในวันอาทิตย์จ้า เป็นช่วงเดือนที่แบบว่าเราจะได้รับการดูแลและใส่ใจเป็นพิเศษจากคู่ของเรานะคะ เอาเป็นว่าเป็นเดือนที่หวานฉ่ำซะเหลือเกินนะคะ เหมือนที่ผ่านมามีเรื่องระหองระแหงไม่เข้าใจกันอะไรต่างๆทำให้อาจบางคนนะบางคู่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันห่างไกลกัน อาจจะด้วยเพราะการงานการเรียนเราเจอกันอยู่นะคะ แต่ในช่วงเดือนนี้เราจะได้เจอกันบ่อยขึ้น จะได้มีความสัมพันธ์ดีๆ จะได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษจากตัวเขานะคะ และตัวเราก็มอบให้เขาด้วยนะคะ เป็นอะไรที่ happy มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ความรู้สึกที่มันอึดอัดหรือความรู้สึกคิดถึงโหยหาเขาเนี่ยก็มาลายหายไปเพราะมันได้เจอกันบ่อยขึ้นได้ทำกิจกรรมได้ไปเที่ยวอะไรต่างๆบ่อยขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อที่คนโสดที่เกิดในวันจันทร์นะคะ เป็นช่วงเดือนที่แบบว่ายังเศร้ายังเหงาแล้วก็โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่พอสมควรเลย มันแห้งมากเลยอ่ะมันไม่มีใครเข้ามาเลยแชทก็เงียบเอาส่วนหนึ่งนะเราแทบจะไม่ได้เจอใครใหม่ๆเลยหรือสังคมใหม่ๆเลยด้วยซ้ำก็เจอแต่สังคมเดิมๆเพื่อนฝูงกลุ่มเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วมันไม่ได้อยากได้อยากชอบกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนคนที่เราชอบตามจีบหรือแอบชอบสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่เอาเราเขาก็ไปเอาคนอื่นคือแบบมันไม่เคยจะลงตัวในเรื่องของความรักสักทีนะคะตอนนี้ให้ตัดภาพมาที่อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะใช้ชีวิต enjoy กับตัวเองให้เต็มที่เลยเดี๋ยววันเวลาเนี่ยถ้ามันจะมีหรืออะไรเข้ามาเดี๋ยวพี่หมอไอจะรีบมาอัปเดตเลยนะคะมาต่อกันที่คนมีคู่ที่เกิดในวันจันทร์นะคะเป็นช่วงที่เราจะโดนจับจ้องจับผิดเป็นพิเศษนะคะเหมือนช่วงนี้คู่ของเราไม่ค่อยไว้ใจเราสักเท่าไหร่อะตัวเราก็เอ้ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแปลกไปแต่เขาดูแบบหึงหรือหวงหรือถามตามติดเราเป็นพิเศษจนทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะคะเอาเป็นว่าถ้ามีความรู้สึกแบบนี้หรือการกระทำแบบนี้เกิดขึ้นลองถามลองพูดคุยเปิดใจกับเขาตรงๆว่าให้เราปรับหรืออะไรตรงไหนคือลองเปิดใจคุยกับเขาตรงๆอ่ะไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นอึดอัดและกลายเป็นแบบว่าทะเลาะกันนะอืมเพราะเราก็ไม่ค่อยชอบพฤติกรรมอะไรแบบเนี้ยในสิ่งที่เขาทำนั่นเองเราก็อยากมีชีวิตที่อิสระบ้างนะคะแต่ก็ยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตนั่นเองค่ะมาต่อกันที่คนโสดที่เกิดในวันอังคารนะคะจะมีแฟนหรือจะได้แฟนจะเลิกโสดเนี่ยต้องออกไปเจอผู้คนใหม่ๆบ้างนะคะถ้าอยู่กับสังคมเดิมๆแก๊งเดิมๆนะสภาพแวดล้อมเดิมๆนะคะยากมากที่จะมีแฟนหรือจะมีใครนะคะต่อให้เราไปชอบใครไปจีบใครนะคะมันก็ยังไม่ใช่จังหวะที่แบบเขาจะชอบเราเหมือนแบบถ้าดูจากดวงยังไม่ใช่คนใกล้ตัวที่จะได้มาลงเอยกันแต่จะเป็นคนไกลตัวค่ะเราอาจจะออกไปเที่ยวออกไปหากิจกรรมออกไปเจอสังคมใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยหรือจะเล่นแบบแอปหาคู่หรือจากในโลกออนไลน์มันคือการเปิดออกไปสู่สังคมใหม่ๆมีเกณฑ์ที่จะได้มาจากทางนั้นมากกว่าที่มันอยู่ใกล้ตัวนะคะแล้วก็ถ้ามีคนคุยอยู่หรือมีคนที่เราแอบชอบเนี่ยมันเหมือนยังแค่ได้คุยได้แอบชอบมากกว่าเพราะใจเขาอะยังไม่ได้รู้สึกอินกับเราขนาดนั้นอะมันก็เลยแบบเหมือนมีแค่เราอินอยู่ฝ่ายเดียวอะความรักยังไม่ใช่สิ่งในลงเอยกับคนใกล้ตัวแต่จะเป็นลงเอยกับคนไกลตัวมากกว่านั่นเองค่ะและมาต่อที่คนมีคู่ที่เกิดในวันอังคารนะคะเนี่ยทะเลาะกันบ่อยเราหงระแหงกันบ่อยนะคะหนักนิดเบาหน่อยต้องอภัยให้กันบ้างโดยเฉพาะตัวเรานะคะวางทิฐิลงบ้างนะคะมันไม่ใช่แบบว่าคือเขาทำอะไรก็ผิดไปหมดและเราคือถูกเสมอต้องให้เขาง้ออย่างเดียวต้องต้องให้เขาเป็นฝ่ายที่แบบว่ามาตามอกตามใจเราอยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้ไม่ได้ค่ะมันนานวันยิ่งจะทำให้เขาอึดอัดถึงเขาจะไม่ได้อยากเลิกกับเรานะคะแต่ความรู้สึกของใจเขาอ่ะมันแบบบอกช้ำไปเรื่อยๆนะคะบางอย่างเนี่ยมีอะไรก็ต้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะหรือใส่ใจกันบ้างดูแลกันบ้างนะคะอย่าต้องให้เขาแบบมาคอยแบบ support เราอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะมันต้องแชร์ร่วมกันและกันนะคะในเรื่องของความรู้สึกหลายๆอย่างมันจะได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะมา ต่อที่คนโสดที่เกิดในวันพุธนะคะ มีเกณฑ์จะได้คู่จากการที่ตัวเราเป็นที่ปรึกษา เอาจริงๆนะคือมันเป็นความรู้สึกของความไว้วางใจกัน เขารู้สึกสบายใจที่มีเรานะคะ มันจะไม่ใช่แบบว่าเราจะกลายแค่มันมันมันจะไม่ใช่ฟิน feel แบบว่าเราจะเป็นได้แค่ที่ปรึกษาของเขา แต่เราอาจจะขยับเป็นแฟนหรือเป็นคนรักเขาเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเรากำลังมีคนคุยอยู่นะคะ หรือมีคนที่ชอบหรืออะไรต่างๆ แล้วเราเข้าไปอยู่ moment ที่แบบทำให้เขารู้สึกสบายใจ มีเราเป็น comfort zone สำหรับเขาอะบอกเลยว่าเขาโคตรแบบแพ้ตรงนี้มากๆเลยนะคะ คือบางอย่างเราอาจจะไม่ใช่สเปคเขาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ในเรื่องของความรู้สึกนิสัยอะเราเป็นอะไรที่แบบว่าฟินสำหรับเขามากเลย ซึ่งถ้าโดยสรุปรวมนะคะ มีเกณฑ์ที่ดวงคนโสดที่เกิดวันพุธอะจะมีแฟนจากเพื่อนคนใกล้ตัวหรือจากเนี่ยเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย และมาต่อกันที่คนมีคู่ที่เกิดในวันพุธนะคะ เหมือนคบกันอ่ะยิ่งนานวันยิ่งเหมือนคนไม่รู้จักกันอ่ะ เหมือนไม่ใช่แฟนไม่ใช่คู่กันอ่ะ มันมันความรู้สึกความหวานมันน้อยลงมาก บางคู่แทบจะไม่มีเลยมันจืดจางมาก ไม่ใส่ใจไม่อะไรกันเหมือนต่างคนต่างอยู่ เหมือนคบกันไปวันๆความรู้สึกมันกำลังแบบนี้เกิดขึ้น ถ้ามันเป็นอย่างที่พี่หมอไอซ์บอกนะคะ ต้องพยายามปรับความเข้าใจกันปรับจูน อย่าปล่อยให้มันคาราคาซังแบบนี้ไม่งั้นมันจะยิ่งแบบยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิมนะคะ นี่คือดวงคนมีคู่ที่เกิดในวันพุธค่ะ มาต่อที่คนโสดที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีคู่มีแฟนเกิดขึ้นนะคะ และเขาคนนั้นจะเป็นคนที่แบบไม่ตรงสเปค ไม่ตรงปก ไม่ตรงท้ายเราเลยนะคะ ถ้ามีร้อยข้อนะคะ ติ๊กไม่มีติ๊กถูกสักข้อเลยนะคะ แต่ในความรู้สึกลึกๆอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการคุยแล้วรู้สึกสบายใจมากๆเลยอะเขาดูมีเสน่ห์ ดูทำให้เรารู้สึกแบบอยากดึงดูดเข้าหาเขาซะเหลือเกินอะมันคือ feel นี้ที่กำลังจะได้เจอกับคนแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วมันเป็นความรักที่โคตร happy อ่อนหวานมากเลยนะคะ ถ้าได้คบกันลงเอยกันเนี่ยคือเขาจะมาจีบเราก่อนด้วยนะ เอออะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเขาจะคอยดูแล support และเผลอๆอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเปย์เราในหลายเรื่องทำให้เรารู้สึกแบบโคตร happy ที่มีเขาสุดๆเลยค่ะ ส่วนความรักคนมีคู่ที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ เป็นดวงที่แบบว่าประคับประคองกันไปนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องเหนื่อยกันทั้งคู่ทั้งสองคนนะคะ แล้วมันอยู่ในช่วงที่แบบต้องคอย support กันแต่อย่าซ้ำเติมกันนะคะ อย่าแบบว่าเพราะเธอผิดเพราะเธออย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เราต้องแบบเข้าอกเข้าใจกันอะฟังซึ่งกันและกันนะคะ และคอยหาทางแก้ช่วยเหลือกัน ก็อยู่เป็นไมค์กำลังใจให้เขาอะไรอย่างเงี้ยให้เขารู้สึกแบบว่ามีเราแล้วอุ่นใจมากกว่านะคะ อย่าทำให้เขารู้สึกแบบว่ามีเราอะแล้วแบบพูดอะไรก็ไม่ได้ปรึกษาอะไรก็ไม่ได้ มีแต่แบบนู่นนี่นี่นั่นอะมันยิ่งแต่เกิดความอึดอัดในชีวิตคู่แบบเนี้ยมันไม่ได้เรียกว่าคนรักกันค่ะ ถ้ารักกันจริงมันต้องแบบช่วยเหลือกัน support กันเป็นไมค์กำลังใจให้กันนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่คนโสดที่เกิดในวันศุกร์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาจีบแต่คนที่มาจีบอะมันเหมือนเป็น feel แบบขายฝันนะเออให้ความหวังเราทำให้เรารู้สึกดีทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวแต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ได้กะจะอินกับเราหรือมีใจให้เรามีแต่เราเนี่ยอินอยู่ฝ่ายเดียวนะคะแต่เขาเนี่ยมันเหมือนแบบพูดดีหรืออะไรต่างๆการกระทำคือแบบดีมากทำให้เราแบบเคลิ้มเลยอะคิดว่าน่าจะได้ลงเอยเป็นแฟนอะแต่สุดท้ายคือแบบว่าถ้ายังไม่พร้อมจะมีใครแล้วมาคุยกับเราทำไมให้เสียเวลาเนี่ยมันคือความรู้สึกแบบเนี้ยที่กำลังจะเจอฉะนั้นถ้าใครกำลังจะเจออยู่หรือกำลังจะเจอในอนาคตอะใครเข้ามาก็ต้องเผื่อใจไว้นิดนึงสักห้าสิบนะคะอย่าเพิ่งเอาใจลงไปเล่นมากนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะยิ่งบอบช้ำนะคะเพราะจะเจอคนมาล้อเล่นกับหัวใจเรานั่นเองส่วนคนมีคู่ที่เกิดในวันศุกร์นะคะโอ้โหหวานแหววมากเลยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่า support ซึ่งกันและกันนะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะคะมันก็แบบว่าเหมือนแบบเกื้อหนุนกันนำพาไปสู่สิ่งดีๆได้ไปเจอโอกาสอะไรใหม่ๆให้ชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการงานการเงินนะคะเหมือนช่วงนี้เราแบบเจอคู่ที่ค่อนข้างดีโอเคลงตัวมากๆเลยนะคะมันอาจจะมีเรื่องใจมีเข้าใจกันอะไรต่างๆแต่สุดท้ายแล้วผ่านไปแค่คืนเดียวเราก็ดีกันแล้วเราก็เข้าใจกันเพราะว่าแฟนเราโคตรรักเรามากเลยนะคะฉะนั้นเราก็แบบดูแลรักษาความรักนี้ให้ดีที่สุดไปเลยจ้ามาต่อกันที่ดวงคนโสดที่เกิดในวันเสาร์นะคะเป็นดวงที่แบบว่าไม่เหมาะกับการจะมีแฟนในช่วงนี้ค่ะอยู่เป็นโสดแล้วดีกว่าปังกว่านะคะถ้าจะมีแฟนในช่วงนี้มันเหมือนแบบมันจะฉุดอะไรหลายๆอย่างอาจจะฉุดการเรียนการเงินหรืออะไรต่างๆแล้วก็ฉุดเรื่องของความรู้สึกเพราะจะเจอคนที่แบบค่อนข้าง toxic หรือคนที่แบบทัศนคติในแง่ลบอะทำให้เราแบบมันเหมือนชีวิตมันไม่ได้เดินต่อเออช่วงนี้คืออยู่กับตัวเองให้เวลากับตัวเองไปเที่ยวไปนู่นไปนี่นะคะแล้วมันจะมีอะไรสิ่งดีๆเกิดขึ้นและถ้าเมื่อไหร่ที่พร้อมจะมีแฟนเนี่ยดวงกำลังมาขาขึ้นเดี๋ยวพี่จะรีบมาบอกนะคะแต่ยังตอนนี้มันยังไม่ขาขึ้นสักเท่าไหร่ส่วนคนมีคู่ที่เกิดในวันเสาร์นะคะเป็นดวงที่แบบว่าคู่ support ค่ะดูแลกันตลอดไปนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะถ้าถ้าแบบคบกันมาในสักพักหนึ่งนะคะอาจจะได้แต่งงานหรือมีเรื่องที่แบบว่าเข้าหาผู้ใหญ่และมีการแบบทาบทามหรืออะไรเงี้ยถ้ายังอยู่วัยรุ่นวัยเด็กนะคะก็จะเป็น feel ที่แบบว่าอยู่ในสายตาผู้ใหญ่และผู้ใหญ่ค่อนข้างเอ็นดูและหลายคนรอบข้างค่อนข้างแบบรัก love ในคู่ของเราเพราะว่าคู่ของเราเขาค่อนข้างดีค่ะเขาแบบชัดเจนเปิดเผยไม่ได้แบบหลบๆซ่อนๆนะคะแต่ถ้าอยู่ในวัยที่แต่งงานแล้วนะคะก็จะมีข่าวดีอะไรหลายๆเรื่องเข้ามานั่นเองค่ะและนี่ก็คือภาพรวมดวงชะตาทั้งหมดของคนทั้งเจ็ดวันนะคะที่เป็นคนโสดและเป็นคนมีคู่นะคะประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกพี่หมอไอได้เช่นกันนะคะและพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย